สนับสนุนความรู้โดย บริษัทหลักทรัพย์พายจำกัดมหาชน ทีม เอ แปดทับหนึ่ง สนใจเปิดบัญชีซื้อขายหลักทรัพย์โทร ศูนย์ สอง สอง ศูนย์ ห้า เจ็ด สอง ห้า ศูนย์
จริงๆตอนที่ประชุมนักวิเคราะห์เนี่ย นักนักวิเคราะห์ก็ถามผู้บริหารแทบทุกคนนะว่าเอ๊ะจะมี story จ่ายปันผลเพิ่มขึ้นหรือเปล่า บี บี แอล ก็ถามเพราะ บี บี แอล จ่ายจ่าย ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ปีที่แล้วปีนี้เราทำ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็มีคนถามคุณชาติศิริคุณชาติศิริว่าเราก็จะพิจารณาจ่ายปันผลที่เหมาะสมเพราะว่ามันช่วยเพิ่ม อาร์ โอ อี อ่ะผมก็คิดว่าน่าจะเป็น ไซส์
อ่า
นะสามสิบผมขอสัก สามสิบห้าถึงสี่สิบ ได้ไหมไม่ต้องถึงหกสิบไม่ต้องถึงแปดสิบก็ได้เพราะ บี บี แอล เขาอาจจะเป็นสไตล์อนุรักษ์นิยมแต่ทั้งที่กำไรปีที่แล้วก็ดีมากอ่ะสี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์สำรองตอนนี้เสียสามร้อยอ่ะ เงินกองทุนต่อทรัพย์เสี่ยงก็ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะงั้นงั้นผมเชื่อว่ามีโอกาสสูงที่ แทบทุกแบงค์ที่จะจ่ายปันผลเพิ่มขึ้นยกเว้นทิสโก้เพราะทิสโก้เขาจ่าย แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไงผมว่า upside เขาไม่เยอะละอาจจะอาจจะ
อืม
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่า upside ต่อการคาดหวังไม่เยอะแต่ว่า บี บี แอล สามสิบ เนี่ยผมว่ามี upside นะ ผมว่าอาจจะจ่ายสัก ปีที่แล้วปีสองสามอาจจะจ่ายสัก สามสิบห้า สี่สิบ ไหวไหม K-Bank ก็จ่ายประมาณสัก ยี่สิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ปีสองสามจ่ายสัก สามสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ไหวไหม อ่า เค เค พี ยังไม่ได้เพราะว่าปีแล้วกำไรไม่ดีอ่ะอันนี้ก็ละเข้าไปกรุงไทยจ่ายแค่ ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เอง เออสักสัก สามสิบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ พอไหวไหมใช่ไหมครับ ที แคป เขาจ่ายสูงอยู่แล้วประมาณสัก ห้าสิบห้าถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ฉะนั้นแล้วก็ ที ที บี ด้วยอ่า ที ที บี เราจะคุยกันด้วยทางคุณปิติก็บอกว่าก็ก็พิจารณาเหมือนกันที่จะจ่ายปันผลเพราะอะไรเพราะ ที ที บี เนี่ยเป็นธนาคารที่ไม่เน้นโตสินเชื่อ และคุม เอ็น พี แอล ได้ดีแล้วมีภาษีด้วย ปีนี้มีภาษีด้วย Tax Shield ด้วยฉะนั้นเนี่ยที่เคยจ่าย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยผมคิดว่าอาจจะจ่ายเพิ่มไม่ได้ ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ ฉะนั้นที่เบิร์เกิดมาก็คือ บี บี แอล K-Bank เค ที บี ที ที บี เนี่ยผมว่านะ นักลงทุนอาจจะเรียกว่าประชุมผู้ถือหุ้นก็ได้ ขอเพิ่มสักคนละ ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ไหม payout ratio ผมว่าก็โอเคนะภายใต้สถานการณ์ปัจจุบันแล้วก็ความแข็งแกร่งของแต่ละแบงค์นะครับ
เนื่องจากว่าในช่วงตั้งแต่ต้นปีเนี่ยจะเห็นเลยนะครับว่าขึ้นมาค่อนข้างจะโดดเด่นนะครับ
ใช่
ซึ่งจริงๆพี่เอกก็ให้ให้ไอเดียในการลงทุนไปในรอบสองรอบก่อนหน้านี้นะครับที่คุยกันเฮ้ยปรากฏว่ามันมันไปนะฮะแล้วมันก็ไปเรื่อยๆเลยนะครับอาจจะมีวันนี้ที่
ดีมาก
ที่ย่อมากระจึกหนึ่งนิดเดียวนิดเดียวนะครับไม่ไม่ได้เยอะมากนะครับแต่ว่าในภาพรวมถือว่าขึ้นมาได้เยอะมากๆเมื่อกี้พี่เอกแตะไปบ้างบางส่วนที่ที่เป็นปัจจัยบวกสำหรับ
ใช่ใช่
ที ที บี แต่อยากให้ขยายความเพิ่มนะเพราะมันตัวอื่นตัวอื่นในโซนล่างเกือบหมดเลยถ้าไม่นับ
ครับ ครับ
SCB วันนี้
ใช่ใช่
ที ที บี ขึ้นโดดเด่นอยู่คนเดียวเลยอืม
ใช่อย่างปีที่แล้วเนี่ย แบงค์ที่ราคาหุ้นดีที่สุดคือ ที ที บี สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ที แคป สิบหก บี บี แอล หก เค ที บี สี่ Tisco ศูนย์จุดห้า อันนี้คือคนที่ราคาขึ้น SCB ปีที่แล้วเนี่ยราคาร่วงลงประมาณสัก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ปีนี้ year to date ที ที บี เป็นแชมป์อีกแล้ว บวก สิบสาม ตามมาด้วย SCB ที่ได้วันนี้ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ น่ะ SCB บวกห้า ที แคป บวกมาหนึ่ง Tisco flat ที่เหลือติดลบอ่า ก็นั่นหมายว่าถ้าสองปีรวมกันปีสองตั้งแต่ปีสองสาม year to date เนี่ย SCB เป็นแชมป์เอ่อ ที ที บี เป็นแชมป์ในแง่ของการปรับตัวขึ้นของราคาคำถามคือว่าอะไรดีไหมอะไรที่ทำให้เราก็เลยเข้ามาสู่ดีว่าโมเดลไงที่เราเอามาคุยกันแล้วนะนักลงทุนจะได้จำง่ายๆว่าดีว่าดีว่านะดีว่าเข้ามาจาก
อืม อ่า ครับ
D คือ dividend นะ V นะ V คือเอ่อ valuation E คือ economy E ตัวนึงคือ E earnings และ A ก็คือ asset quality อ่าเรามาเรามาวิเคราะห์จะได้เข้าใจตรงกัน เราเริ่มจากตัวตัว D ก่อน นะ D D D dividend ที ที บี เนี่ยถามว่า dividend yield เนี่ยบนการคาดหวังของผมนะที่คาดการณ์ว่า payout ratio ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ก็คาดการณ์ dividend yield ของปีสองสี่นี่ ห้าจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ห้าจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ก็โอเคนะเพราะอะไรเพราะ SET ให้ dividend yield ประมาณ สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ SET นะ แต่ว่า ที ที บี ให้ ห้าจุดแปดเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเกิดดูค่าเฉลี่ยกลุ่มแบงค์ให้ หกจุดสี่ ก็แสดงว่า dividend yield ไม่ใช่ตัวเด่นนักของตัว ที ที บี ยกเว้นแต่เขาจะเพิ่ม payout ratio ที่เกิดขึ้นนะครับตัวที่สองคือตัว E E นี่คือ E economy economy ปีนี้โตเท่าไหร่ สองจุดห้าถึงสามเปอร์เซ็นต์ นะครับก็โดยภาพรวมถ้า econ ดีทุกคนก็ได้ประโยชน์จากสินเชื่อได้ประโยชน์จากเรื่องของตัวการลงทุนหรือแม้แต่ตัว ตัวหนี้เสียที่ที่อาจจะแผ่วลงไปเพราะเศรษฐกิจดีขึ้นคนก็มีเงินมากขึ้นแต่ถ้าถามว่าตัว economy มันดีกับทุกคนมันไม่ใช่ดีกับตัว ที ที บี ฉะนั้นตัว economy เนี่ยถ้ามันดีจริงผมว่าทุกคนได้ประโยชน์หมดก็ก็ไม่น่าที่จะมาดูโดดเด่นซะจนเกินไปของตัวตัว ที ที บี ที่เกิดขึ้นฉะนั้นตัวนี้ผมก็ถือว่าแฟร์ไม่มีอะไรก็คือ flat E ตัวต่อมาคือ E earnings E earnings เนี่ยถามว่ากำไรปีนี้เราคาดการณ์ ที ที บี โตเท่าไหร่โต สิบสี่เปอร์เซ็นต์ แบงก์โตเท่าไหร่แบงก์โต แปดเปอร์เซ็นต์ อ่าอันนี้ชนะอันนี้ชนะคราวนี้ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ที่โตเนี่ยมันโตจากบรรทัดไหน ถ้าเราดูกำไรก่อนสำรองหนี้และภาษีเนี่ยปีนี้เราคิดว่าแบงก์ไม่โต หรือถ้าโตก็น้อยมากเพราะว่าอะไรเพราะนิมเนี่ยไม่ใช่ตัวช่วยละนิมอย่างมากก็แค่เสมอตัวหรือปรับลดลงขึ้นอยู่กับว่าแบงก์ชาติจะปรับลดดอกเบี้ยเมื่อไหร่ ถ้าปรับปรับลดดอกเบี้ยเร็วนิมก็อาจจะแผ่วลงเร็วแต่ถ้าเกิดว่าลดครึ่งปีหลังนิมก็อาจจะเสมอตัวจากปีที่แล้วอย่าง ที ที บี เนี่ยตัวนิมเขา สามจุดสอง เขาก็ทำไกด์ประมาณสัก สามจุดหนึ่ง ถึง สามจุดสองห้า อะไรเงี้ยของปีนี้เราทำ สามจุดสอง ที่เกิดขึ้นนะครับฉะนั้นเนี่ยตัวตัวนิมก็อาจจะไม่ได้เป็นตัวช่วยละสินเชื่อก็ไม่โตปีนี้สินเชื่อเราคิดว่า ที ที บี ก็สินเชื่อไม่โตต่อเนื่องจากปีที่แล้วแต่ว่ากำไรที่โต สิบสี่เปอร์เซ็นต์ มาจากสองสาเหตุ หนึ่ง สำรองหนี้ลดลงเพราะว่าปีที่แล้วเนี่ยถ้าใครจำได้ไตรมาสที่สี่ ที ที บี มีการกันสำรองที่พิเศษเข้ามานะครับ หลายพันล้านเหมือนกันเพราะว่าอะไรเพราะไตรมาสที่สี่มี tax shield เข้ามา tax shield เข้ามาที่ทำให้ ที ที บี เนี่ย reverse ตัวภาษีเป็นรายได้ สี่พันสองร้อย ล้านบาททำให้ปีที่แล้วเนี่ยตัว ที ที บี เนี่ย ไม่ต้องจ่ายภาษีแต่ว่าได้ tax benefit กลับมาประมาณสักเก้าร้อยแปดสิบล้านบาทไตรมาสสี่พอได้เงินมาก้อนโตก็เลยไปตั้งสำรองหนี้พิเศษเพิ่มขึ้นมาประมาณสัก สามพัน ล้าน ประมาณสักสามเออขอโทษประมาณสักเอ่อประมาณสักสี่ สี่ สี่ ห้าพันล้าน ฉะนั้นเนี่ยพอมีสำรองหนี้พิเศษเข้ามาในปีที่แล้วเนี่ยปีนี้ก็ดูแล้วสำรองหนี้ปรับลดลงนั่นคือตัวที่ drive ที ที บี ประเด็นแรกประเด็นที่สองคือภาษีที่เขาแจ้งน่ะตอนงบ ปีเนี่ยเขาบอกว่าเขามีเงินเหลือประมาณสัก หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย ล้านใช้ได้ถึงปี สองพันยี่สิบแปด ขึ้นอยู่กับ กำไรที่มีก่อนภาษีเท่าไหร่ซึ่งในสมมติฐานของผมเนี่ยผมก็มองว่าใช้สักสามปีครึ่งก็จบละ นั่นหมายว่าปี สองสี่ สองห้า สองหก เนี่ย ที ที บี ไม่ต้องเสียภาษีแต่ว่าจะมีการบันทึกภาษีที่เป็นบวกขึ้นมาปีประมาณพันล้าน ก็เป็นสองบรรทัดที่ทำให้ปีนี้เราคาดการณ์กำไรโต สิบสี่เปอร์เซ็นต์ งั้น E ตัวนี้ก็ถือว่าเป็น E ที่ ที ที บี เนี่ยทำได้ค่อนข้างดีแล้วก็ถ้าเราดูโครงสร้างสินเชื่อเนี่ยจะพบว่าหนึ่งในสามเนี่ยเป็นสินเชื่อ Hire Purchase ซึ่ง Hire Purchase เนี่ยเวลาดอกเบี้ยขาลงเนี่ยไม่ค่อยกระทบ แต่ Hire Purchase มีปัญหาเรื่องการปล่อยสินเชื่อเพราะว่ามันมีหนี้เสียเพิ่มขึ้นแต่ว่าในเชิงของการปรับลดดอกเบี้ยนะ Hire Purchase เนี่ย ผลกระทบเนี่ยไม่ไม่มากเหมือนกับการปล่อยสินเชื่อที่เป็นลอยตัวนะครับฉะนั้นตรงนี้เองก็อาจจะดูว่า ที ที บี มีข้อได้เปรียบจากเทรนด์ดอกเบี้ยขาลงอยู่นิดนึงถ้าเทียบกับ ตัวแบงค์แบงค์แบงค์ใหญ่อื่นๆนะครับแล้วก็มีกำไรที่ค่อนข้างจะโอเคนะครับ สอง E และ D E E ไปแล้ว V V valuation valuation ของ ที ที บี เนี่ยต้องยอมรับว่าไม่ได้อยู่ในโซนที่ถูก เพราะว่าสองปีที่ผ่านมาเนี่ยปีปีเศษเนี่ยตัวราคาหุ้นของ ที ที บี เนี่ย outperform แล้วก็เขาเทรดที่ประมาณสัก ศูนย์จุดเจ็ดหก เท่า พี อี แปดจุดเจ็ด นะครับซึ่งถ้าเทียบกับ sector เนี่ย sector เทรดที่ พี อี ประมาณ ห้าจุดห้า เท่าเองนะ ห้าจุดห้า เท่าเอง ที ที บี เทรดประมาณ แปดจุดเจ็ด แล้ว price per book เนี่ย ที ที บี จะอยู่ประมาณสัก ศูนย์จุดเจ็ดหก แต่ว่ากลุ่มเนี่ยอยู่ประมาณสัก ศูนย์จุดห้าห้า แสดงว่าเขาเทรดสูงกว่ากลุ่ม แต่ว่าถ้าดูตัวเขาเองเมื่อเทียบกับสิบปีเนี่ยเขายังเทรด discount เพราะว่าค่าเฉลี่ยสิบปีอ่ะ ที ที บี เทรดที่ หนึ่งจุดหนึ่ง เท่า ฉะนั้นเนี่ยอาจจะมองได้ว่าหุ้นไม่ได้แพง แต่ก็ไม่ได้ถูกมาก ในในแง่ของตัว V คือ V valuation ตัว asset quality เนี่ยดีกว่า เพราะว่า เอ็น พี แอล ratio อยู่ที่ สองจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ กลุ่มอยู่ที่ สามจุดหก ฉะนั้นตรงนี้เองเนี่ยอาจจะมีข้อได้เปรียบคือ หนึ่ง earnings E earnings ทำได้ดีกว่ากลุ่ม แล้วก็ A asset quality ตัวเนี้ยทำได้ดีกว่ากลุ่ม แต่ว่าในแง่ของตัว economy นะครับ ตัว valuation หรือว่าตัว อีกตัวหนึ่งอ่ะคือ dividend เนี่ยก็ถือว่าอยู่ในโซนที่เท่ากับหรือน้อยกว่าด้วยซ้ำ นะครับสำหรับตัวตัว ที ที บี
ฝากทิ้งท้ายอันนี้นะครับ วันพฤหัสบดีที่ เจ็ด มีนาคม โอ้ อันนี้น่าสนใจนะ ผมยังอยากไปเลยนะฮะ
ครับ
อืม
<laughs> ก็ทางทางทางพายเราก็พยายามจัด
<chuckles>
group meeting เพื่อที่จะไปไปเจอผู้บริหารแต่รอบนี้ก็เป็นของทางพี่กวี Head Research นะครับก็จัดกับทางน้องนิวทีม เอ แปด ทับหนึ่งนะครับก็ไปเจอกับบริษัทคาราบาวกรุ๊ปนะไปไปที่ฉะเชิงเทราเลยนะใครสนใจก็ลงทะเบียนตามเนี่ยตาม คิว อาร์ Code ที่เกิดขึ้นได้ก็เจ็ดมีนาคมนะครับรถออกตอนเช้าเลยนะเจ็ดโมงเพราะว่าเราไปเราไปฉะเชิงเทราจะได้ไปดูโรงงานผลิตนะไปชิมเลยใครไม่เคยชิมก็ไปชิมผมก็ผมก็ทานเป็นครั้งๆอ่ะเวลาเวลาง่วงเหงาหาวนอนก็ก็ช่วยได้นะครับที่เกิดขึ้นก็เรียนเชิญทุกท่านนะครับใครสนใจก็
อืม
คิว อาร์ Code แล้วก็ลองติดต่อกับทางทีมของน้องนิวนะครับทีม เอ แปด ทับหนึ่งได้เลยครับนะครับแล้วก็ไปพบกันที่นู่น